สวัสดีค่ะทุกท่าน เรามานับไอ้โย่งสึบะด้วยกันนะคะ มันมีเยอะมากค่ะ แต่ว่าทำงานเก็บไม่ได้ เดี๋ยวโดนว่าให้ ก็เลยแบบรีบเก็บอะค่ะ ได้มาแค่นี้ มันมีเยอะมากเลยอะ นี่นะคะ หนึ่ง โย่งสึบะ หนึ่ง อันนี้สองอัน หนึ่งแล้วสองละ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว โย่งสึบะ อันนี้โย่งสึบะ อันนี้โกสึบะ ดูซิว่ามันจะมีอะไรสึบะบ้าง อันนี้โย่งสึบะ สาม สี่ จะนับสี่ก่อนนะคะ อันนี้โรกุสึบะ สี่แล้ว ห้า นี่เท่าไหร่ นี่ห้า อันไหนห้านี่ ห้า <laughs> โทษนะ ห้า หก นี่กี่สึบะเนี่ย หนึ่ง สาม หก โรกุสึบะ หก เจ็ด แปด อันนี้โกสึบะ แปด เดี๋ยวค่อยนับนะคะ อันนี้กี่สึบะเนี่ย อันนี้นานาสึบะ สาม หก เจ็ด อันนี้นานาสึบะ หนึ่ง แปดแล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือว่า อันนี้โรกุสึบะค่ะ เดี๋ยวดูอันนี้ก่อน อันนี้นานาสึบะ สาม หก แปด แปด อันนี้หก แปด นี่เท่าไหร่ อันนี้ห้า เก้า 10 นี่ อันนี้โรกุสึบะ 10 เดี๋ยวค่อยนับแล้วกันนะคะ 11 12 13 14 กี่สึบะ 14 15 16 17 18 19 20 21 22 อันนี้มันแห้งแล้วค่ะ 23 24 นี่อะไรเนี่ย มันติดมาหรือว่าอะไร 25 ค่ะ โย่งสึบะมี 25 นานาสึบะมีอันหนึ่ง โกสึบะวะ หนึ่ง เอ้ย ตก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โกสึบะมีเจ็ดค่ะ แล้วก็โรกุสึบะมีหนึ่ง สอง มีเจ็ดเหมือนกันค่ะ โรกุสึบะมีเจ็ด โกสึบะมีเจ็ด นานาสึบะมีจิ แล้วนี่มีเท่าไหร่นะ เมื่อกี้จำไม่ได้ <laughs> งงเลย หนึ่ง เท่าไหร่นะ 20 อะไรนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 15 18 21 22 23 24 25 25 25 25 25 25 7 7 1 25 26 7 2 14 26 50 เหรอ 26 กับ 14 40 ค่ะ ได้ 40 อันค่ะ ทั้งหมดมี 40 ค่ะ โยสึบะมี 25 นานาสึบะมี 1 โกสึบะมี 7 แล้วก็โรกุสึบะมี 7 ค่ะ โย่งสึบะ 25 個、7สึบะ 1つ、5สึบะは7個、6สึบะは7個です。合わせる40個です。今日持ってくる。もっといっぱいあります。でも仕事から取ってられないです。すっごいあります。โคโลบาです。それでお茶しましょう。すっごいいいとこ来るね。全部食べます。 <laughs> กินเลยค่ะ เขาบอกว่าเก็บไว้มันจะดีมากเลย มันจะเฮงมากเลยค่ะ ข้าพเจ้าเอาตากและชงชาดื่มเลยค่ะ ให้มันเฮงไปทุกภพทุกชาติเลยค่ะ ให้มันรวยไปทุกภพทุกชาติเลยค่ะ <laughs> ไปก่อนนะคะ เฮงๆ รวยๆ มีทรัพย์ใหญ่ไหลมาเทมา ทุกวันทุกวันนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ Nongjung ด้วยค่ะ บ๊ายบาย